ที่กรุงปักกิ่งของประเทศจีนเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ มีคนเสียชีวิตไปถึง ยี่สิบเก้า คน อีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่สหรัฐค่ะ อาคารถล่ม และคาดว่าอาจจะมาจากสาเหตุที่รถน้ำหนักมากและอาคารรับไม่ไหว ด้วยความที่เป็นอาคารเก่าอายุนับร้อยปีแล้วค่ะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกภาพหลังเกิดเหตุอาคารจอดรถในย่านแมนฮัตตันนครนิวยอร์กของสหรัฐถล่มลงมา ส่งผลให้รถยนต์กองทับกันเป็นจำนวนมาก อาคารดังกล่าวเป็นอาคารจอดรถความสูงสี่ชั้น เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกห้าคน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเก็บกวาดซากความเสียหายและซากรถยนต์ รวมทั้งใช้หุ่นยนต์สุนัขและโดรนเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อประเมินโครงสร้างของอาคารที่พังถล่มเนื่องจากอาคารอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคง พร้อมทั้งค้นหาผู้เสียชีวิตและผู้ประสบภัยเพิ่มเติม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเร่งอพยพผู้คนออกจากอาคารใกล้เคียง ด้านสำนักงานอัยการแมนฮัตตันกำลังเร่งสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ โดยเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีสองประเด็นหลัก คือน้ำหนักของยานพาหนะที่อยู่บนหลังคา ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่ามีมากถึง ห้าสิบ คัน รวมไปถึงอายุของอาคารที่นานถึง เก้าสิบแปด ปีขณะที่หน่วยงานด้านอาคารของนิวยอร์กเปิดเผยว่า อาคารแห่งนี้เคยมีประวัติละเมิดกฎด้านความปลอดภัยมาแล้ว หก ครั้ง โดยในจำนวนนี้มีถึง สาม ครั้งที่อยู่ในขั้นอันตราย ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสาม สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม โดยการละเมิดในขั้นอันตราย สอง ครั้งแรก ระบุว่ามีคอนกรีตชำรุด เนื่องจากมีรอยร้าว บันไดหนีไฟชำรุด มีชิ้นส่วนคอนกรีตหลุดร่อน ซึ่งเสี่ยงต่อการตกหล่นลงมาตามที่ต่างๆและบริเวณทางออกมีปัญหา ส่วนในปี สองพันสิบสาม มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงทางออกที่เหมาะสม ซึ่งเจ้าของอาคารได้จ่ายค่าปรับต่อการละเมิดขั้นรุนแรงทั้ง สาม ครั้ง เป็นจำนวน สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่ประธานเขตแมนฮัตตันระบุว่า นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีการอ้างว่าอาคารแห่งนี้มีการละเมิดไปแล้วมากถึง หกสิบสี่ ครั้งซึ่งอาคารหลังนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก่อนที่จะกลายมาเป็นอาคารจอดรถในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่จีนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นที่โรงพยาบาลฉางเฟิง ทางตะวันตกของกรุงปักกิ่ง เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงพยาบาล ซึ่งคนที่อยู่ในอาคารพยายามหนีเอาชีวิตรอดด้วยการปีนออกมานอกหน้าต่าง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อควบคุมเพลิงโดยผู้เห็นเหตุการณ์ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพ ในขณะที่มีคนใช้ผ้าปูเตียงผูกเป็นเชือก เพื่อปีนหนีออกทางหน้าต่างของโรงพยาบาล เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเก้า คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาล ยี่สิบหก คน และเป็นพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงญาติของผู้ป่วย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบเก้า คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส ยี่สิบเอ็ด คน ถือเป็นหนึ่งในเหตุเพลิงไหม้ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของกรุงปักกิ่ง เบื้องต้นคาดว่าต้นเพลิงอาจเกิดจากความประมาทเลินเล่อระหว่างการก่อสร้างในโรงพยาบาล ที่อาจมีประกายไฟไปติดสีที่เป็นวัตถุไวไฟจนเกิดไฟไหม้ เจ้าหน้าที่จับกุมตัวผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุเพลิงไหม้ไปแล้ว สิบสอง คน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลและตัวแทนบริษัทรับเหมาตกแต่งภายในรวมอยู่ด้วย